อย่างที่บอกอะสหรัฐเคยโจมตีอิรักเพราะว่าไม่มีนิวเคลียร์สหรัฐไม่โจมตีรัสเซียเพราะว่ามีนิวเคลียร์
<laughs>
ไม่มีประเทศไหนที่อยากจะรบกับประเทศที่มีพลังคู่คี่กัน
สวัสดีครับ DBซัวเถานี่เราได้นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับยูเครนมาครั้งที่แล้วนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ยูเครนก็ยังค่อนข้างจะเป็นที่วิกฤตอยู่ แต่เราคิดว่าเราน่าจะมาพูดสิ่งที่เรียกความจริงนะฮะใครจะว่าเรา pro รัสเซียใครว่าเรา pro จีน หรือว่าใครจะว่าเรา pro สหรัฐคุณก็ต้องฟังนะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือว่าความจริงก็คือสิ่งที่เป็นความจริง ทัศนคติส่วนตัวนี้ไม่สามารถจะแบ่งแยกได้นะครับว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะทำหรือไม่ทำมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่จะใช้วิจารณญาณตัวเองนะครับในการตัดสิน วันนี้ก็เลยเชิญพี่หมูนะครับ สวัสดีครับพี่หมูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังจากเราได้ออกคลิปยูเครนไปแล้วก็มีคอมเมนต์มาเยอะนะฮะว่าเรา pro รัสเซีย จริงๆเราไม่ได้ pro รัสเซียเลยครับ เราไม่รู้จักเลยครับรัสเซียเป็นใครยังไง เราคือคนไทยคนหนึ่งครับที่ฟังข่าว สงครามก็คือสงครามไม่มีใครดีใครชั่วหรอกยูเครนกับรัสเซียเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุความขัดแย้งจริงๆเนี่ยอดีตมันเป็นยังไง และอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ต้องบอกว่ายูเครนกับรัสเซียมันเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกันแล้วไม่ได้เพื่อนบ้านอย่างเดียวนะฮะมันเคยเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันด้วยแล้วมันประเทศติดกันเคยมีคนบอกผมว่าคุณเปลี่ยนศัตรูได้แต่คุณเปลี่ยนเพื่อนบ้านไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความคิดผมนะผมอยากจะสนิทกับเพื่อนบ้านแล้วก็สนิทกับทางฝั่งตะวันตกด้วยคือเราไม่ใช่นกสองหัวนะฮะแต่การที่เราเป็นประเทศที่ไม่ได้ใหญ่โตนักแล้วเราเน้นถึงความเศรษฐกิจสมัยนี้ทำไมต้องไปมีพลังทางด้านการทหารในเมื่อถ้าเราเศรษฐกิจดีประชาชนกินอยู่แบบสุขสบายเนี่ยอันนั้นคือเป้าหมายของการเป็นผู้นำหรือเปล่าพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกเลยว่าประเทศยูเครนเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเทศยูเครนเนี่ยสามารถขายได้ทั้งตะวันตกตะวันออกแล้วก็เป็นกลางโดยที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกับสวีเดนที่เป็นกลางอย่างเงี้ยเขาก็ค้าขายร่ำรวยแล้วก็ประชาชนอยู่ดีกินดีมีสุขเลยต้องบอกว่าเมื่อก่อนที่มันจะเกิดสงครามเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปในสมัยสงครามเย็นนะพี่สงครามเย็นเนี่ยมันเกิดสงครามโลกครั้งที่2พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่2ยุติเนี่ยมันก็มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายระหว่างคอมมิวนิสต์กับตะวันตกประชาธิปไตยเราเรียกว่าประชาธิปไตยพี่เสร็จแล้วเนี่ยในเมื่อฝ่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็ยึดทางฝั่งตะวันออกเนี่ยเอาไปเป็นประเทศที่เป็นประเทศบริวารอย่างเช่นฮังการีเช็กโกสโลวาเกียยูโกสลาเวียโปแลนด์แล้วก็ฝั่งเยอรมันถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งก็คือตะวันตกแล้วก็ตะวันออกตะวันออกก็มี
ครับ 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 สนธิสัญญาวอร์ซอ
คือ Warsaw Pact อะไรแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็แบ่งขั้วทางตะวันตกเนี่ยก็กลัวว่าทางคอมมิวนิสต์เนี่ยจะขยายอำนาจมาฝั่งตะวันตก
เนโต้กับวอร์ซอ
ใช่ Warsaw Pact ไอ้ฝั่งรัสเซียก็กลัวตะวันตกจะขยายอำนาจมาฝั่งตะวันออก
ในนั้นก่อนปี 1990 เนาะ
ใช่มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีสองขั้วด้วยกันมันมีสองขั้วด้วยกันพอมีสองขั้วเนี่ยเขาก็จัดการเริ่มต้นก็คือว่าองค์การนาโต้ก็ตั้งสมาชิกขึ้นมาป้องกันแอตแลนติกเหนือมีทั้งหมดด้วยกัน11ประเทศ
ครับ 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 ตอนนี้ 11 เป็นเท่าไหร่แล้วครับ
11 เป็น30แล้วพี่
โอ้โหเนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ย
คือมันขยายไปเรื่อยๆไง
มันไม่ถูกตรงนี้แหละ
ในขณะที่ปี 1991 เนี่ยรัสเซียตอนนั้นเนี่ยมีการแตกแยกออกมาเป็น 15 ประเทศ ซึ่งไอ้สนธิสัญญาวอร์ซอแพ็กเนี่ยก็ล่มสลายไปด้วยก็คือเลิก
เลิก
แต่ในขณะเดียวกันนาโต้ไม่เลิก คือต้องบอกว่านาโต้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องทหารอาวุธแต่ถ้าเป็นสมาคมยุโรปเนี่ยประชาคมยุโรปมันเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ EU
แต่นาโต้มันเกี่ยวกับเรื่องทหาร เพราะว่าในสัญญาเนี่ยถ้าเกิดมีใครบุกประเทศใดประเทศหนึ่งที่เป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยเขาสามารถที่จะกฎหมายสามารถที่จะเอาคนเอาอะไรทหารอาวุธเข้ามาช่วยได้
ครับ เหมือนเป็นประเทศเดียวกันอ่ะ
ใช่ครับผม อันนี้คือสิ่งที่รัสเซียเนี่ยไม่ใช่ปูตินนะฮะ ตั้งแต่ก่อนปูติน ตั้งแต่นายโกบาชอฟเบฟเนฟอะไรต่างๆ ที่ก่อนประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเขาก็เคยคุยกับทางอเมริกาไว้อยู่แล้วว่า
มีสัญญานะ
มีสัญญาแบบ gentleman เนี่ยคือไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรนะว่าโอเคยุโรปไม่ควรจะขยายเอามาทางฝั่งตะวันตก
ครับ คือเนโต้จะต้องไม่เอาประเทศกลุ่มวอร์ซอแพคเข้าไปอยู่
ใช่ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเนโต้เนี่ยนาโต้เนี่ยมี 30 ประเทศที่เป็นสมาชิก ซึ่งรัสเซียก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่รัสเซียเขาขอว่าขอ 2 ประเทศ 3 ประเทศที่ติดกับเขาเนี่ยอย่าเป็นสมาชิกขอให้เป็นกลาง
อย่างน้อยๆก็เนี่ยยูเครนเบลารุสอะไรพวกเนี้ย
เช่นยูเครน จอร์เจีย
อ่า
ฟินแลนด์ สวีเดนอะไรแบบเนี้ยคือขอให้อยู่เป็นกลาง
อะไรพวกเนี้ย
แล้วก็จะได้มีความสุขสงบสุข
อ่า ใช่ใช่
อันนี้คือเหตุผลเดียวเลยที่สงครามตอนนี้ที่เกิดก็คือเรื่องนี้เรื่องเดียวที่ว่ายูเครนเนี่ยมีความฝักใฝ่ที่อยากจะเข้าเป็นสมาชิกนาโต้
ยูเครนเขามีความจำเป็นอะไรฮะถึงต้องเข้าไปอยู่เนโต้
จริงๆ คือต้องบอกว่าประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยเป็นประธานาธิบดีคนที่ 6 1-5 เนี่ยคือคนอาจจะมองว่าเป็นฝ่ายรัสเซียข้างๆเขาก็รัสเซีย คือเขาก็แน่นอนครับประเทศพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะมีเรื่องการคอร์รัปชันบังเอิญประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยเขาก็มีนโยบายเรื่องการปราบคอร์รัปชัน
อ๋อเหมือนเมืองไทยเลย
แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ฮะเขาก็เลยได้รับอาจจะเป็นเพราะว่าประชาชนเบื่อการเมืองของยูเครนมาก
อดีตที่มันคอร์รัปชันเยอะไป
อะไรแบบนี้คือเป็นประเทศที่มีคอร์รัปชันสูงที่สุดในยุโรปว่าง่ายๆแต่ว่าเป็นประเทศที่ใหญ่อันดับ2รองลงมาจากรัสเซียแล้วทรัพยากรธรรมชาติแทบจะมากที่สุดในยุโรป
อ่า อ่า ครับ ก็รวยอะรวยในทรัพยากรแต่
คือแต่ว่าประชาชนไม่ได้ประโยชน์ไง
ไม่ได้ประโยชน์
อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นนี่ก็คือเหตุผลว่าพอมาถึงคนที่6เนี่ยเขาก็เลยไป
ครับ
pro ทางฝั่งตะวันตก
เข้าใจเหตุผลแล้วมันคือความขัดแย้งในเรื่องของเศรษฐกิจนั่นแหละ
คราวนี้บังเอิญเนี่ยฝ่ายรัสเซียเนี่ยเขาก็ขอร้องมาตลอดเวลาทำจดหมายขอกันนาโต้มาตลอดว่า
อ่า
อย่าพยายามให้ยูเครนเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกแค่นั้นเองฮะ
อ่าอ่า อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกร้อง
รัสเซียเนี่ยไม่ได้ต้องการอยากจะยึดยูเครนนะต้องเข้าใจก่อน
แต่ว่าคนที่เนโต้เขารู้สึกว่าเขาใหญ่ไง
อาจจะเป็นเพราะว่าประธานาธิบดียูเครนเนี่ยอาจจะไปฟังแบบยุโรปด้วยอเมริกาด้วยอาจจะเป็นแรงยุหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะอาจจะคิดว่าถ้ามีอย่างนี้แล้วจะมีคนเข้ามาช่วยทางด้านการทหารเนี่ย
คือมั่นใจว่ารัสเซียไม่กล้าบุก
อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าประเมินรัสเซียค่อนข้างผิด
แล้วคิดว่าเนโต้ต้องช่วย
อันนั้นสำคัญที่สุด
ตอนนี้มันไม่ได้สักอย่าง <laughs> ที่เขาคาดหวัง
ตอนนี้ผมว่านะถ้าพี่ธานีถามผมว่าคุณหมูคิดยังไงว่า ยูเครนเนี่ยจะหาทางออกยังไงจริงๆผมว่านะไม่ว่าสงครามใดก็ตามมันไม่ดีหมดแหละแต่ว่าวิธีเดียวก็คือต้องเจรจาสงบศึกมันไม่มีใครที่จะได้ทุกอย่างหรือเสียทุกอย่างแต่อย่างน้อยประชาชนไม่เดือดร้อนไงรีบจบเศรษฐกิจฟื้นฟูโอเคทุกคนสนับสนุนเงินเข้าไปช่วยบูรณะประเทศ
ใช่ใช่ ครับ
IMF บ้างรัสเซียบ้างจีนบ้างอะไรช่วยกันไปดูแลเรื่อง infrastructure เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ฟื้นฟูยูเครนให้กลับขึ้นมาเป็นปกติและยูเครนก็เหมือนกับว่าเป็นประเทศเป็นกลางไม่ต้องเข้านาโต้ผมว่ามันก็จบการเจรจามันก็จบแล้ว
ครับ ครับ อันนั้นคือสิ่งที่ปรารถนา
แล้วก็หาคนกลางประเทศเป็นกลางที่มาประชุมกันยอมรับว่ารัสเซียจะไม่บุกอีกต่อไป
ตอนนี้เนโต้เนี่ยไม่มีทางทำอย่างนั้นอยู่แล้วรัสเซียก็ไม่มีทางทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
เอาเนโต้มาเจรจาหรือสหรัฐอเมริกาผมว่ามันไม่จบ
ไม่จบ
ประเทศที่สามารถเจรจาได้ต้องเป็นประเทศที่ผมอาจจะขออนุญาตยกให้จีนนะฮะจีนน่าจะเป็นประเทศที่ความเห็นผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะต้องขอโทษนะพี่นะขอโทษครับคือจีนเนี่ยอาจจะคุยได้ในระดับหนึ่งที่ดีกว่าประเทศอื่นเพราะว่าจีนเนี่ยสนิททั้งรัสเซียสนิททั้งยูเครนเพราะว่า
ครับครับครับ ครับ
จีนเนี่ยเข้าไปลงทุนในยูเครนเยอะแล้วก็ยูเครนเนี่ยเป็นประเทศสำคัญของจีนเพราะว่ามันจะเป็น One Belt One Road ผ่านยูเครนด้วยไงเข้ายุโรปเพราะฉะนั้นจีนถึงวางท่าทีที่ค่อนข้างสงบไม่ได้ว่ารัสเซียแล้วก็ไม่ได้ว่ายูเครน
ครับ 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 ครับ
จีนพยายามบอกว่าน่าจะเจรจามากกว่า
คือที่คนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดในสงครามนี้คือสหรัฐ
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนแน่นอน
<laughs> สหรัฐล่ะจะเป็นตัวบอกว่าเฮ้ยจีนห้ามยุ่ง
จีนผมว่าเขาเป็นประเทศที่วางตัวค่อนข้างดีนะเพราะจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้เศรษฐกิจนำแสนยานุภาพนั้นเวลาจีนเนี่ยเวลาคุยเนี่ยจะเน้นไปทางด้านฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาปรับปรุง
ครับ ครับ ผมคาดว่าที่พี่หมูคุยเนี่ยนะคิดเนี่ยนะมันคงจะเป็นจริงนะเพราะว่าเห็นได้ข่าวมาแว่วๆเหมือนกันว่าจะมีการเจรจาเพราะว่ายูเครนกับจีนนี่ก็สนิทกันเนาะรัสเซียกับจีนก็สนิทกันเนาะคนกลางที่ดีที่สุดคือคนที่เขาเชื่อถือนะ
ใช่แล้วจีนเนี่ยมีอำนาจพอที่จะพูดกับรัสเซียได้ว่าเฮ้ยพอแล้วนะ
ใช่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 
มันเหมือนกับจีนก็มีพลังอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศเล็กๆที่ไปคุยกับรัสเซียไม่ได้
ก็คือประเทศที่มี power พอจะทำให้ทุกคนฟัง
เหมือนกับนักข่าวอเมริกาไปถามโฆษกจีนอย่างเงี้ยว่าจีนคิดยังไง
โฆษก โดนเป็นชุดเลย
นักข่าวจีนถามกลับไปเลยว่าแล้วเวลาประเทศที่ยุโรปเนี่ยอเมริกายุโรปไปบุกจีนเมื่อประมาณสัก100 ปีที่แล้วอ่ะ
เออ
ทำไมพวกคุณไม่คิดบ้างเหรอว่าไปถามตัวเองที่ว่าทำทำไม
คุณลุกลามประเทศอื่นนะ
สหรัฐอเมริกาไปโจมตีลิเบียอย่างเงี้ยไปโจมตีผู้นำลิเบียไปโจมตีอิรักอะไรแบบเนี้ย
ไปทุ่มระเบิดที่กรุงเบลเกรดเนี่ยเขาตั้ง170วันเนี่ย
เนโต้หรืออเมริกาเนี่ยเข้าไปทิ้งระเบิดที่เบลเกรดเซอร์เบียเนี่ย100 กว่าวันเนี่ย
กงสุลจีนน่ะโดนถล่มไปด้วยไง
ใช่อะไรประมาณเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าความชอบธรรมมันเป็นแบบไหนแต่แน่นอนน่ะผมบอกได้เลยว่ารัสเซียเนี่ยเรื่องอื่นรัสเซียยอมหมดยกเว้นเนโต้กับยูเครนต้องเป็นกลางในเรื่องของการทหารนะฮะ
พี่ลองเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยเลยครับว่าการที่ยูโกสลาเวียแตกเป็น6ประเทศเนี่ยกับการที่ยูเครนเนี่ยโดนแบ่งแยกออกมาเป็นไครเมียเป็นดอนบัสอะไรพวกเนี้ยมันเทียบเคียงกันได้ไหม
มันใกล้เคียงนะตอนที่ยูโกสลาเวียแตกเนี่ยมันประมาณปี 1991 ตอนนั้นรัสเซียแตกเมื่อก่อนยูโกสลาเวียมี
ครับ
6-7 ประเทศใช่ไหมเสร็จแล้วพอรัสเซียแตกปุ๊บมันก็มีประเทศที่จะแยกตัวออกมาไงพอแยกตัวออกมาประเทศใหญ่สุดคือเซอร์เบียก็ไม่ยอมก็ส่งทหารเข้าไปโจมตีโครเอเชียโจมตี
คล้ายๆกับรัสเซียอย่างเงี้ยเนาะ
บอสเนียโจมตีโคซาโวอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากว่าประเทศพวกนั้นเนี่ยคือเป็นประเทศที่เล็กและสู้เซอร์เบียไม่ได้
อ่าอ่า อ่า อ่า
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากนาโต้จากสหรัฐอเมริกา
อ่า
ประเทศนาโต้ก็มีเครื่องบินรบแล้วรวมกันหลายประเทศก็เข้ามาโจมตีที่เบลเกรด
อันนี้คือสิ่งที่เทียบเคียงกันได้ว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเนโตมันเป็นเรื่องภายในประเทศเขาอ่ะ
อันนี้ก็อย่างที่ท่านก็ต้องไปคิดเองอะนะผมก็ไม่ชี้นำแต่ว่าอันนี้ผมก็บอกว่าเมื่อประวัติศาสตร์ที่ปี 1991 เนี่ยถึง 1995 เนี่ยนาโต้ก็เข้าไป
โคโซโวนี่ชัดเจนเลยนะโคโซโ
ช่วย โคซาโวนี่ปี 1999
วนี่เหมือนกับว่าโดนแยกออกมาโดยที่โคโซโวก็ไม่ใช่รวมกลุ่มกันอยู่แล้วแล้วเขาขอแยกไง
เขาขอแยกซึ่งเซอร์เบียไม่ยอมไง
แล้วจะยอมได้ไงก็มันประเทศผมอ่ะผมอยากให้อยู่รวมกันนะ
ก็เหมือนกับดอนบาสปัจจุบันเนี่ย
ก็ผมไม่อยากให้แยกอ่ะ
พอโคซาโวแยกใช่ไหมเซอร์เบียก็ส่งทหารไป 30,000 กว่าคนเข้าไป
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องเขานะเพราะว่ากบฏอ่ะ
เสร็จแล้วพอ 30,000 กว่าคนเสร็จปุ๊บทางเนโต้ก็ส่งทหารเข้ามาช่วย
นี่แหละเนโต้มีสิทธิ์คุณสิทธิ์เอาสิทธิ์อะไรเข้าไปยุ่งกับเขาอ่ะไปถล่ม
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เขาก็อ้างว่ามนุษยธรรมหรือเปล่า
ก็งั้นก็มองในแง่กลับกันรัสเซียส่งคนเข้าไปในดอนบาสอ่ะเพราะเขาอ้างมนุษยธรรมเหมือนกันนะว่าคุณไปถล่มฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พูดเหมือนกันเลยอ่ะซึ่งมันก็เทียบเคียงกันแล้วอ้าวแล้วทำไมไม่ตอนนั้นไม่มีใครประนามไม่มีใครประนามเนโต้สหรัฐเลยนะรัสเซียยังไม่ประนามเลยรัสเซียยังบอกว่าไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่งเนาะจีนก็ไม่อยากยุ่งเนาะ
เวลาที่อเมริกาบุกประเทศอื่นหรือนาโต้บุกประเทศอื่นเนี่ยรัสเซียก็ไม่เคยยุ่ง
เพราะเหตุผลตอนนั้นผมเข้าใจอย่างนะตอนนั้นจีนรัสเซียเนี่ยอ่อนแอไม่มีกำลังหรอกปี
จีนก็ไม่เคยยุ่ง
1990 ปี 2000 อะไรนี้ยังอ่อนแออยู่เนาะยังไม่สามารถที่จะออกปากได้เพราะว่าสงครามมันเป็นสงครามภายในด้วยเนาะแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่มีกำลังเรื่องเศรษฐกิจกำลังเรื่องทหารเนี่ยมันผ่านมา20 กว่าปีแล้วไงตอนนี้มันแข็งแรงแล้วไงมันอีกอย่างหนึ่งแล้วไงมันก็เลยไม่เหมือนกันตอนนี้ลองไปทำสิเขาก็ต่อต้านเต็มที่เหมือนกัน
ประเทศที่มีอำนาจอำนาจที่พอคุยกับรัสเซียได้อะรีบสงบศึกให้เร็วที่สุดแล้วก็โอเคอะไรที่เราทำได้แล้วรัสเซียต้องการอะไรที่เราทำไม่ได้เลยแล้วก็พูดไปส่วนคนจะสำเร็จทุกอย่างมันคงไปไม่ได้ถอยกันคนละ929ผมว่ามันก็ลงตัวแน่นอน
แลกเปลี่ยนข้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน
คือบอกว่าเรื่องการทหารเนี่ยยังไงรัสเซียยอมไม่ได้เมื่อเจรจาเสร็จแล้วก็ให้รัสเซียช่วยเรื่องการเงินสิฮะช่วยเรื่องการเงินว่าเนี่ยอยู่โจมตีเราอย่างเงี้ยเรามีสูญเสียอะไรเงี้ยอยู่ช่วยเข้ามาพัฒนา
ครับ
infrastructure ได้ไหมอยู่เข้ามาหรือเอาอะไรต่างๆก็ได้หรือค้าขายโดยที่
ครับ อาจจะให้จีนเข้าไปช่วยบ้าง
อะไรแบบนี้มากกว่า
ก็เป็นการร่วมมือกันนะ
แล้วมันก็คือจบด้วยการสันติภาพแล้วทุกคนก็อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อต้นรายการไงว่าคุณเปลี่ยนศัตรูได้แต่คุณเปลี่ยนเพื่อนบ้านไม่ได้
ยูเครนน่าจะคิดว่ายังไงตะวันตกไม่ช่วยคุณแน่นะต่อให้คุณเลิกสงครามไปเขาก็ไม่ช่วยเหลือคุณหรอก
คืออย่างนี้ถ้ายูเครนยังขืน ดื้ออย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับอัฟกานิสถานนะ
อาจจะเหมือน
เมืองมันก็จะเละแล้วก็คนก็จะจนลำบากผมเชื่อได้ว่าตอนนี้ประชาชนยูเครนเนี่ยคืออพยพหนีออกนอกประเทศเป็นล้าน
ลักษณะที่ว่าถ้าสู้ต่อไปแล้วมีโอกาสชนะ
ยื้อเวลาเพื่อจะให้ตะวันตกช่วย
นั่นแหละ
แต่เพื่ออะไรล่ะฮะผมก็ไม่เข้าใจคือถ้าเราอีโก้มากเนี่ยเรายิ่งสูญเสียมาก
ผมว่าไม่มีทาง คนยูเครนก็คงเป็นนิสัยแบบนั้นนะผมก็เลยคิดว่ามันยากที่จะเปลี่ยนยอมเจ๊งอ่ะแต่ไม่ยอมแพ้
จริงๆมันก็ไม่แพ้นะเรามีวิธีการทูต
ชนะทั้งคู่ใช่ไหม
เรามีวิธีการทูตที่แบบ
แลกกันแค่ออกอะไรก็อย่างเนี่ยบอกว่าไม่เป็นเนโต้แน่แล้วขออย่างเดียวแลกกับคุณถอนทัพอย่างเงี้ยมันก็อาจจะคุยกันได้อยู่
เพราะอย่างนั้นได้แน่นอน <laughs> สองอย่างเลยฮะเป็นทำตัวเป็นกลางแล้วไม่เข้าร่วมเนโต้ผมเชื่อได้ว่าทุกอย่างหยุดหมดแล้วฮะ
แล้วขอให้ถอนทัพ ทุกอย่างมันก็จะจบละ
แล้วที่เหลือก็มาคุยกันเรื่องว่าจะช่วยเรื่องการบูรณะประเทศคืนมายังไง
ค่อยๆคุยที่เหลือค่อยๆ ถ้าเขาคิดได้ก็จบผู้นำเขาเนี่ยเขาที่เขาโตมาได้เขาประชาชนเลือกเขาเพราะเขาแข็งไงเขาก็เลยต้องคิดว่าถ้าเขาอ่อนเมื่อไหร่เขาก็ปิ๋วเหมือนกัน
อย่าลืมนะครับว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยไม่ได้เป็นประธานาธิบดีแบบฟลุกๆขึ้นมาง่ายๆ
20 ปี
ความที่เขามีความรู้ทางด้านกฎหมาย
ครับ
ความที่เขามีประสบการณ์ทางด้านเขาเคยเป็น KGB เขาเคยเป็นทำเกี่ยวกับการเมืองการทหารสืบราชการลับต่างๆเนี่ย
ครับ เขารู้ดีที่สุด
เขาอ่านขาดเลยครับว่าอย่าลืมนะเขาเป็นสายลับ
ครับ ใช่ข้อมูล
แล้วเขามาอยู่ในยุโรปเขาพูดภาษาเยอรมันคล่องปือเลยนะ
เขาดี
เขามาอยู่ในเยอรมันเขามาอยู่ในยุโรปตะวันตกเนี่ยกี่ปีเพราะฉะนั้นเขาเข้าใจความคิดของชาติยุโรปดีอยู่แล้ว
ใช่ ว่าไม่รู้ว่าไม่มาหรอก
ใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งปูตินยังไงก็ต้องทำอ่ะถ้าเกิดท่านมองด้วยเหตุผลของทางด้านความมั่นคงของประเทศอ่ะ
ใครจะว่าเราโปรรัสเซียเราก็ยอมรับว่ามันเป็นความชอบธรรมอย่างหนึ่งที่ว่าเป็นหน้าที่เขาเหมือนกันถ้าเรามองในแง่เขานะ
ขืนไม่ทำตอนนี้แล้วเกิดยูเครนได้เข้าไปเป็นนาโต้นั่นน่ะจะมีปัญหาในอนาคตผมเคยได้ยินผู้นำเก่งๆเนี่ยเขาจะได้ยินอะไรที่คนอื่นไม่ได้ยินเขาจะมองเห็นอะไรในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น
อันนั้นคือผู้นำที่แท้จริงนะ
ฮะเขาจะมี vision แบบนี้ฮะเขาจะได้ยินในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยินแล้วเห็นอะไรก่อนที่คนอื่นไม่ได้เห็นเพราะฉะนั้นผมว่าแล้วปูตินเนี่ยเขาอาจจะคาดคะเนว่าถ้าเกิดยูเครนเข้าไปเป็นนาโต้เมื่อไหร่เนี่ยในอนาคตรัสเซียคงจะต้องลำบากมากเลยทีเดียว
ครับ ยิ่งทำให้เขาทำอะไรไม่ได้หนักขึ้นไปอีก
ใช่และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกอะถึงแม้คุณจะกีดกันทางด้านเศรษฐกิจบอยคอตอะไรก็ตามๆเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่ารัสเซียก่อนบุกเนี่ยเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องโดนอะไรบ้าง 1 2 3 4เนี่ยเขาต้องโดนอะไรบ้าง
โดน เตรียมการ
แต่คุณไม่คิดหรอว่ายุโรปก็ต้องโดนเหมือนกันเช่นว่าน้ำมันเขาส่งไปไม่ได้ก๊าซก็ส่งไปไม่ได้เนี่ยมันก็หมายถึงว่าของในยุโรปก็ต้องแพงขึ้น
อันนี้ยังไม่เกิดหรอกครับเพราะว่ายุโรปก็ไม่กล้า
ภาวะเงินเฟ้อก็ไม่แพงขึ้นและอย่างหนึ่งเอาพูดง่ายๆเลยสมมติคุณปิดน่านฟ้านะคุณเชื่อไหมว่าจากยุโรปมาเอเชียเนี่ยมันต้องบินผ่านรัสเซียไงคราวนี้ถ้าเกิดคุณผ่านไม่ได้เนี่ยคุณต้องบินอ้อมผมยกตัวอย่างอย่างลอนดอนเนี่ยถ้าเกิดคุณบินลอนดอนโตเกียวเนี่ยคุณอาจจะบินแค่12ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่ารัสเซียปิดเนี่ย
3 ชั่วโมงเพิ่ม3 ชั่วโมง
คุณจะต้องบินข้ามไปถึงแองเคอเรจแล้วไปแวะเติมน้ำมันแล้วบินมาโตเกียวคุณต้องใช้เวลา17 ชั่วโมง
อันคือ เจแปนแอร์ไลน์ต้องบินอ้อมแล้วครับ
17 ชั่วโมงลองคิดดูสิฮะคุณบินเพิ่มอีก5ชั่วโมงลูกค้าผู้โดยสาร ค่าตั๋วแพงขึ้นค่าใช้จ่ายแพงขึ้น
ผมก็ไม่เข้าใจนะคนญี่ปุ่นเนี่ยไอ้ Japan Airlines เนี่ยคุณไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะคุณต้องไปบอยคอตเขาแล้ว Japan Airlines ใครจะไปบินเพิ่มตั้ง 3 4 5 ชั่วโมงเนี่ย
ด้วยความที่ว่าถ้าผมไม่แสดงออกผมดูไม่ดีไงเวลามันมีอะไรที่ผมไม่ได้ไปเสนอหรือเกาะกลุ่มมันจะดูว่าเป็นคนไม่ดีไงพี่
หรือไม่ใช่พวกอัวใช่ไหม
เราเห็นด้วยเนี่ยมันดูเป็นคนดี
ไทยยังประนามเลยไทยยังประนามรัสเซียเลยแล้วประนามแล้วก็ออกมาบอกว่าเพื่อความสัมพันธ์อะไรก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนั้นนะสิ่งที่ประเทศไทยทำนี่ผมก็ไม่ได้ว่าไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ
คือมันไม่มีใครถูกใครผิดนะเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่เหตุผลของแต่ละคนที่อยู่ในมุมไหนใช่ไหมยูเครนเขาก็ไม่ได้ผิดเขาก็อยากจะเสริมทหารไงแต่รัสเซียเขาก็ไม่ได้ผิดถ้าอยู่เสริมเราก็ต้องโจมตีไง
ผลประโยชน์ ความขัดแย้งพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความจำเป็นอะ
ผมบอกนิดนึงนะตอนนี้ยูเครนเขาประกาศรับสมัครทหารรับจ้างอ่ะใครอยากจะไปรบอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปได้เงินดีเงินเดือนเป็นแสนเนี่ยมีข้อดีนะคุณได้เงินเยอะจริงแต่ข้อเสียเนี่ย
อืม อืม อืม
ถ้าคุณถูกจับได้คุณจะไม่ได้เป็นเฉลยศึกนะเพราะคุณจะเป็นทหารรับจ้าง
ตายอย่างเดียวเหรอ
แน่นอนฮะถ้าเกิดคุณเป็นคนยูเครนถูกจับได้เขาไม่ฆ่าคุณ
เออ
เขาก็เลี้ยงดูคุณเหมือนกับเป็น
เฉลยศึกตามกฎ
เฉลยศึกแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนยูเครนแล้วถูกจับได้
ฐานรับจ้าง
อันนั้นคือตายลูกเดียว
แน่นอนแน่นอนเพราะมันเป็นอาชญากรรมแล้วอ่ะ
ต้องคิด มันต้องคิดดีๆนะ
คนเขาคิดอย่างนี้เขาคิดว่าอาจจะไม่ได้อยู่ด่านหน้าอาจจะไปอยู่ข้างหลังคอยสนับสนุนอะไรเนี่ย
จะเป็นยังไงก็แล้วแต่เชื่อได้ว่ายูเครนน่าจะถึงเคียฟภายในไม่เกินอาทิตย์นี้
แต่ผมก็มีคนไทยสมัครไปตั้งหลายร้อยคนนะเขาไม่ค่อยรู้จริงไงเขาคิดว่าไปก็คงจะอาจจะเป็นทหารแบบไม่ใช่ออกแนวหน้าไง
จริงหรือเปล่า คือแต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดคนถูกจับได้แล้วคุณไม่ได้เป็นทหารยูเครนเนี่ย
อันนี้เขาอาจจะไม่รู้นะ
คุณไม่ได้เป็นในฐานะเฉลยศึกนะ
เขาเรียกว่าเป็นอาชญากรบางคนเขาบอกว่าเป็นทหาร UN เลยนะอันนี้คิดผิดมากเลยนะเป็นทหารในนาม UN เหมือน UN ไม่มีสิทธิ์เข้าไปตลก
ตามกฎหมายแล้วไม่ได้นะเพราะยังไม่ได้เป็นสมาชิก
ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ ถ้าจะ UN ส่งทหารเข้าไปมันต้องมีมติ UN เนาะส่งกองกำลังเข้าไปเนาะมันไม่มี
คือส่งได้แต่พวกอาวุธยุทโธปกรณ์ส่งทางด้านการเงิน
นี่คือสิ่งที่ยูเครนก็คงจะต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่าเขาอยากจะทำให้ประเทศพินาศหรือว่าจะจบสงครามให้เร็วที่สุดก็ฟังพี่หมูพูดแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงเนาะรัสเซียไม่มีทางเลือกคราวนี้เรามองในแง่ของสหรัฐบ้างพี่หมูเป็นสหรัฐแล้วพี่หมูจะทำยังไง
อย่างที่บอกอะสหรัฐเคยโจมตีอิรักเพราะว่าไม่มีนิวเคลียร์สหรัฐไม่โจมตีรัสเซียเพราะว่ามีนิวเคลียร์
<laughs>
ไม่มีประเทศไหนที่อยากจะรบกับประเทศที่มีพลังคู่คี่กัน
เออ
เหมือนกับเวลาพี่มีเรื่องเนี่ยพี่ก็ไม่อยากจะไปมีเรื่องกับคนที่
เออ ชกกับคนตัวเล็กง่ายกว่า
พี่ก็ไม่อยากจะไปมีเรื่องกับคนที่แข็งแรงกว่าพี่หรือเท่ากับพี่
ตัวใหญ่กว่าหรือเท่ากันแล้วก็เสียเปรียบเหมือนกัน
คือมันเจ็บทั้งคู่ไงในสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ควรจะมีสงครามใหญ่แบบนั้นไง
สหรัฐไม่กล้าเพราะเหตุผลนี้
คือไม่ใช่ว่าไม่กล้าแต่ว่ามันได้ไม่คุ้มเสีย
คือเขาไม่อยากจะให้ไปไม่คุ้ม
ถึงจริงๆอ่ะมันมีสงครามมันก็ต้องสงครามแต่ไม่ใช่ไม่กล้าแต่ว่ามันเอาเป็นว่าได้ไม่คุ้มเสีย
เข้าใจอันนี้คือหลักการของคนอเมริกันอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ลงทุนต้องคุ้มค่า
ใช่และอีกอย่างหนึ่งแล้วฐานอเมริกันไปรบกับรัสเซียเพื่อยูเครนรบเพื่ออะไร
เขาไม่ได้ยึดรัสเซียด้วยยึดยูเครนก็ไม่ได้อีกการ
อย่าลืมนะว่าเมื่อก่อนอเมริกาเคยรบกับเวียดนามก็แพ้แล้วผมจะบอกให้เลยว่าที่เวียดนามโกรธประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าไทยเราเนี่ยเอา จังหวัดหลายจังหวัดเป็นฐานทัพของอเมริกา
เออ อันนี้คือถือว่าเป็นความไม่ดีอย่างหนึ่งนะไทยไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองทำอะไรไม่ดีไปก็ยัง
เวียดนามเคยคิดจะบุกไทยนะพี่
เพราะเหตุผลว่าโกรธเหมือนกัน
ได้จีนมาช่วยไง
ครับคือ
ในสมัยท่านเติ้งเสี่ยวผิง
ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองไม่ดีอ่ะ
ก็เหมือนอย่างเงี้ยคืออเมริกาเคยใช้ฐานทัพในประเทศไทยเอาเครื่องบินไปโจมตีเวียดนาม
เวียดนามจะมาบุกไทยก็อาจจะให้บอกสาเหตุนี้ก็ได้เฮ้ยคุณน่ะถ้าฉันไม่ยึดคุณอีกหน่อยคุณก็เอาฐานทัพอเมริกันมาตั้งตรงนี้แล้วมาบอมฉันอีกเนี่ยมันก็เป็นความชอบธรรมเขาอีกอ่ะอเมริกันมาอยู่ประเทศไทยเป็นหลายหมื่นคนเลยนะตอนนั้น
มี 19 ปีเต็ม 19 ปี
เออ
6 เดือนพี่ผมจำได้เลยตั้งแต่ปีก่อนผมเกิดอ่ะ
เออ เออ เออ
2499อ่ะ
เออ
จนกระทั่งถึง2511หรือไงเนี่ย10 กว่าปีอ่ะจนกระทั่งเด็กที่เกิดในไทยเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยอ่ะอเมริกันเนี่ยใช่ลูกข้างเต็มไปหมดเลยตอนนั้นน่ะแล้วก็เป็นที่พักของทหารด้วยไงตอนนั้นน่ะมีคนรวยคนเกิดมีบาร์มีไนท์คลับมี
เออ เออ อันนี้ลูกครึ่งอ่ะลูก ตอนนั้นเป็นอเมริกันจ๋าเลยละ
นั่นแหละฮะ
ข้าวผัดอเมริกันก็เริ่มตอนนั้นนะ
อุดร เริ่มตอนนั้นนะฮะมีไส้กรอกมีขาไก่ทอดมีไข่ดาว
เออใช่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 
นั่นแหละฮะนั่นถ้าเรารู้ประวัติศาสตร์บ้างเนี่ยมันก็จะเอามาช่วยเราวิเคราะห์
คนรุ่นเก่าเราจะพอได้ยินนะแต่คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักสงครามเวียดนามเนาะสิ่งที่สงครามเวียดนามสร้างในประเทศไทยทำให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้มีเยอะมากเลย
ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดคนที่รุ่นใหม่เนี่ยก็อาจจะมองว่ารัสเซียเป็นคนขี้โกงรัสเซียเป็นคนบ้าอำนาจนาซีขยายอำนาจขยายดินแดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามองให้ลึกๆแล้วเนี่ยเราต้องมาดูเหตุผลว่าทำไมรัสเซียถึงบุกแล้วรัสเซียผิดจริงไหมที่บุกอย่างเงี้ย
เออเออ เออ เออ สหรัฐทำไมทำได้ที่จะไปบุกประเทศอื่นลุกรานประเทศอื่นเต็มไปหมดเลยไม่เห็นมีใครมาประณามสหรัฐสักคนเลยมีไหมตอนนั้นไปยึดอิรักไปยึดอัฟกานิสถานผมไม่เห็นมีใครออกมาประณามมติUN ไม่เห็นมันมีเลยแล้วคนแอฟริกันสถานมันเกี่ยวอะไรอ่ะบินลาเดนมันทำผิดก็ไปจับบินลาเดนคนเดียวก็พอแล้ว
คือต้องบอกว่าอิรักเนี่ยมันมีน้ำมันเยอะมากไงอันนี้คือเหตุผลหลักทรัพยากรธรรมชาติสำคัญ
ครับฉะนั้นก็ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณ์ของท่านเองเนาะว่าท่านจะชอบใครรักใครเราก็เอาใจช่วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่หมูมากนะครับผมสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับ